ใส่ไซครับ ใส่ไซหา น้ำเต้า
เฮ้ย
เรียนบอดไซไงเลย
โอ้ยตามกันเลยได้นี่เฮ้ย เฮ้ยมันมีปลาคอไอ้เว้ย
วิธีการใส่ใส่เดี๋ยวนี้ป่ะครับ นี่ป่ะครับ
สวนยายหลาด
สวัสดีครับ เรามาพบกับรายการสวนยายลา
ยายหลาด
วันนี้เฮาสิมา พากันไปใส่ไส้กันครับผม พ่อกันกำลังใส่ไม้อยู่ครับวันนี้
หมู
เสียงรบกวนจังหน่อยเด้อครับผม เอาเซียนบอดว่าจังไดเฮาสิไปหยังก่อนมื้อนี้
ขั้นตอนแรกเลยครับผมต้องไปหาไซก่อน
หาแบบใดนี่ครับไส้
ซื้อครับ
นี่ครับคลิปนี้เราลงทุนเป็นเงิน100 บาทครับคลิปนี้จะไปซื้อไส้
ครับผม
ปลาครับตามมาครับท่านผู้ชม
ไปครับผมไปขึ้นเลยครับผมพี่น้อง ซื้อไซซื้อไซ
ไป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 
ไปขึ้นรถเร็วๆ
ไป
พอกันอีกเทื่อนึง
ไปซื้อไส้กันครับ
พอกันอีกเทื่อนึงอยู่ร้านไส้ด้วยครับพี่น้อง
100 100วันนี้
ตอนนี้มาหอดหมองขายไส้แล้วครับพี่น้องตามเขามาครับ เข้ายัง นี่ โอ้ยเข้าไหล
มันโฟกัสเราอะเนาะ
โอ้มึงสะท้อนนี่ ครับพี่น้อง ก็จะมีไส้ที่ยังขึ้นไว้ยังไม่ได้อันนั่นแต่ก็มีไส้น้อย ว้าว ไว้งาบุญขึ้นบ้านไม้เขา แต่ก็มีกระตา ทางไหนครับใส่ ทางไหน
เฮ้ย
ยังบาทครับ ได้หนึ่งนะครับ เอาจากอันเอาอันเดียวแล้วครับ
อ่ะเงิน100
คลิปนี้ลงทุนกับโมทนานอกเป็นเงิน100 บาทครับ
<laughs> ยกนิ้วโป้นะครับ very good
นิโป้
หมานป่ะครับไส้นี่หมานหมานเนาะ
บอหมานบอหมานบอหมาน
ครับ
<laughs> อ่ะ
ครับพี่น้องครับผมตอนนี้เขาก็มาฮอดหน้าแล้วย่างมาฮอดหมองสีไส้แล้วก็ย่างไปเรื่อยๆก่อนหาหมองไส้ นี่ก็คือหน้าผมเองแล้วครับนั่งนี่นี่ พี่น้อง111 ไร่ ครับผมไป ครับ เขาก็จะไปใส่ตามหม่องทางเป็นน้ำ นะครับพี่น้อง หม่องเป็นน้ำเพราะว่า ฟังข่าวมานี่นะตอนแรกๆเนี่ยเขาบอกฝนสิตกค่ำๆดึกๆมีน้ำมันสิไหลลงนี่นะปลาก็สิลุดโตงลงไปสิลุดไปใส่ในไซผมนี่แหละครับมื้อนี้นะเอาหลังเดียวเพราะว่าหลังเดียวนี่ก็ เหลือเฟือครับพี่น้องระดับเซียนแล้ว
ขี้หมูขี้หมูขี้หมู
ใครๆก็ฮู้ว่าผมเก่งสำใดไปครับพี่น้อง อายพี่บอกผู้สาวเนาะ อย่าไปอาย
บ่บ่บ่
ไอ้ถอยเป็นหมูวะ สันเรียบร้อยสาว
ไม่
お前はもう死んでいる。何？
โอ้ยบ่
เฮ้ยมันมีปลาคอไอ้เบ้
เอ้ยเอาปลามาสอนได้ปะ
เฮ้ยเอาปลามาเสื่องไว้ยัง
เนี่ย
โอ้เอาปลาซิวอ้าวมาเสื่องไว้หมดเลย
เอาไว้ไอ้สีไทยให้นี่
แต่งตัวก็บ่มีภูมิฐานเลยเป็นมึงดังระดับประเทศเลยครับ
ไม่อะ
นี่
<laughs>
โอ้ย
ดึงมานี่แหละเท่ครับ อ่ะครับ ครับพี่น้องครับวันนี้เรามีแขกรับเชิญมานำครับผมคนดังระดับประเทศ ทุกคนน่ะที่บ่ฮู้จักเขาว่าเขาคือไผคนนี้คือดีเจวิวครับพี่น้อง
ใส่ใจได้แค่มอง ใส่มองได้จังกว่า
ใส่กับไอ้นี่นะ
มาใส่ใส่กับไอ้นี่นะ
พาไปกินต้มมาม่า
ไอ้สิพาไปกินต้มมาม่า อะฮิฮิฮิ
มันก็คืออยู่ด้วยแหละ เสียอย่างเดียวบ่กล้าเว้าเนาะ
เนี่ย
นี่เจ้าเคยใส่อยู่บ่ข่อยถามเนี่ย
แล้วบันใจครับ
เราใส่อะไรเอาเจ้าเว้าสู่ไอ้ฟังด้วย
มาจักดื่มเลยครับ
เอา มาสแตกยังกันมานี่โว้ไป
โอเคครับมาเลยครับฮอดทงหน้าเลย เดี๋ยวสิให้เซียนบอดเป็นคนจัดการใส่ไส้ด้วยครับมื้อนี้
ครับผมเห็นไม้แล้วเห็นไม้แล้วเนี่ยมองนี่
<laughs> จาก EP ก่อนนี่ ลากบเฒ่าบ่ได้จักโตเลยครับ <laughs> อยากอาย
ผู้อยู่ใส่จะไปเว้าเด้ออายคน
เสียชื่อเสียงหมดเลยครับ
โอ้เขาเว้าใส่ขนาดว่าเสียซื่อเด็กบ้านสะพังทองเบิดว่าซั่น
รอบนี้สิมา
เครียดขนาด
ใส่ไซครับใส่ไซหา น้ำเต้า
เฮ้ย
หาปู
เฮ้ย
หาปลา
เฮ้ยถึกแล้ว
ถูกแล้ว
สักนี่ก็เอาเนาะไปต่อมันจะคำก่อน
หาใส่กันเดี๋ยวสิครับไป มาครับ เซียนบอด เซียนบอดสิมาใส่ ไส้โชว์นะครับวันนี้ ว้าว ไป
รับเซียนครับ อ่ะนี่แหละหมายเขา หยาเรียงหยาเรียบร้อย ลองน้ำก่อน
นี่ครับเซียนบอดกำลังสิใส่โอ้สี่ ใส่ไส้บ่แม่นใส่เดียว
โอ้นึกว่าจะใส่เดียวมาแม่
เบาได้เบาเบาได้เบา เซียนบอลนี่ก็นักเลงขนาดครับเดี๋ยวนี้
โอ้อยู่บ่ให้กินเลยช่วงนี้อารมณ์บ่จอยเลย
ใส่อย่างเดียว นี่ใส่ไปครับโอ้ใหญ่เติบด้วยนี่ครับ ใส่ใหญ่เลยเอา บอกใส่ใหญ่ โอ้
โอ้ยตามกันเลยได้นี่เอ้ย What the fuck โอ้
ว่า
กูสิมานอยู่บ่เนาะเด็ดเดี๋ยวนี้นี่
ว่าปลานี่
ป่ามันก็สิมักของใหญ่ๆเลยว่า
ปลาเหม็นหนีไปแล้วปลา
วิธีการใส่ก็คือนี่คันปกติคนเขาจะใส่เลยเขาจะใส่ทั้งนี้ขึ้นเทิงเลยมันบ่หมานอีหลีผมเคยใส่กับบ่หมานเอาต้องเอา
ใส่ วิธีการใส่ตรงนี้ป่ะครับ นี่ป่ะครับ ปลามันมามันกระโดดกระดีเห็นป่ะ
นี่หูมันจะกระโดดเขานี่พอดี
เห็นป่ะ เห็นป่ะ
บ่ห้ามกันกันไป
ใครพาใส่อย่างนี้
เขาใส่กันจังซี่นี่
เอา
นี่เขาใส่กันนี่ปลามันสิมุดปลาน้อยไงมันสิมุดเขา
จะบ้าปลามันจะเข้ายังไง ไม่ใช่เขาใส่กันอย่างนี้นี่เขาใส่กันอย่างนี้
นี่
จะเข้ายังไงอะ
ปลาที่เขาจังไหนเลย
โอ้จะบ้าแล้ว
นี่ทั้งนี้ทั้งสูงทั้งนี้ทั้งต่ำหันปากไปทั้งต่ำ เนี่ยนี่
ใส่นี่ฝามันจะเข้าทางไหนโอ้
เอาบ่แม่นวะ
พอแล้วเอาสาระเอาสาระ
มึงมีไปหาไป เดี๋ยวไปใกล้ๆกล้องกัน ไม่ต้องขยับดอกมือกล้องนี่
ไม่ก็
เอาตรงนี้เขาเอิ้นงาไส้นี่งาไส้งาไส้
งาไซบ่
งาไส้นี่ตรงนี้
งาไซกับงาสร้างมันคือกันอยู่บ่ครับ
บ่คือครับงาไส้จะเป็นอันนี้ก็งาสร้างจริงยาวๆ
งาไซ มีสองอันงาสร้าง
คันว่าไว้รอมาสิถึงจับยันถึงงาสร้างนี่แหละนี่เขาจะเอาทางนี้ลงลุ่มนี่ครับพี่น้องทางนี้
โอ
ลงทางลุ่ม้ เพื่อว่าให้ปลามันสิไหลเข้าทางนี้นี่ไหลเข้าทางนี้มันสิตกมาอยู่ตรงนี้
ครับ
แต่ถ้าเขางายตัวนี้อยู่ทางเทิงปลามันก็เข้าบ่ได้ครับพี่น้อง
กันงูเข่าเลยครับเป็นจังได
งูเข้ามันว่าเขาก็ต้อง คนหนึ่งต้องเป็นคนเท คนหนึ่งต้องเป็นคนถ่าซับเอาจกมาถ่าซับนับ1 2 3บาท3ให้งูนั่นซับเลยหนึ่งงูออกก่อนมือ
เอาผมเงือดแล้ว
หนึ่งสามชก
ครับ
เข้าคอไส้กับพี่น้องโอ้ย
ใจขาดครับ บ่รู้เรื่องบ่ได้ดอก ไปดูการแสดงเอาครับ โอ้เจ็บนะ
มา
เดี๋ยวผมสอยผมก็ใส่หมูเป็นนะครับ
ท่านใส่มาเป็นเดี๋ยวผมที่ใส่หนาคุณนะครับ
โอ้ใส่หน้าตากล้องครับ
ใส่หนาคุณนี่แหละครับ
โอ้ยไปก็สนีก่อน นักเลงขนาดนี้เดี๋ยวนี้
เซลเป็นยังมาอ้วน วะ อึ้งอั้ง
ล้างตีนกันล้างตีนกัน เฮ็ดจังไดก็บอกด้วยครับโอ้เบาได้เบาเบาได้เบา อันนี้ครับวิธีการใส่ก็ลกเนี่ยมาอย่าสิสิคนไปเลยเปียกไปเลยที่เพื่อนแล้ว
อย่างนี้ จอด
ฝนกระตกปล่อยๆครับฝนตกนิดจังหน่อย
แรง
พอดีหมานครับ
ฝนมันจะตกมาแห้ง
น้ำก็ไหลลงมา
ปลาก็สิไหลลงเลย
สั่งกล้องเห็นเบิดทุกคนเหรอเนาะ มือบ่ได้บังเนาะครับกล้อง
ทางครับ
โอเค
โอเคเนาะ
สั่งกล้อง
สั่งกล้องได้การด้วย
นี่ทีมงานใหม่ครับน้องดีเจวิว โอเค
มันต้องได้กันบ้างว่า3ตัวก็พอกินดอก เอาก็หาแนวมาปกไว้
โอ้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 
แข้งตาปะ
มีต้องใส่คาถาเรียกปลาด้วยครับคือ ในนิทานเรื่องสังทอง
เอาแล้วบัดนี้
เงาะนี่สามารถเรียกปลาเรียกปูเรียกปลาได้แต่เรียกน้ำเต้าบ่ได้เลยครับ
โลจักบาท เงาะนี่โลจักบาทครับ
เงาะ3 โล 100ครับ
ว้าย
มีเงาะโรงเรียนครับ
เอาไปที่มา คาถาเอิ้นป่านะครับเอาว่าตามเด้อ
เอาครับมาตาม
นะโมตัดเสือ
นะโมตัดเสือ
เหลือกระตัดส่ง
เหลือกระตัดส่ง
เบิ้นหันกะเฮ็ดพาเสียตีน
เบิ้นหันกะเฮ็ดพาเสียตีน
กูส่งสิบ่มานดอกมื้อนี้นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันยังนี่คาถาเจ้ามันเป็นของแท้อยู่วันนี้
อุ้ยนี่แหละคาถา
เจ้าเรียนกับหลวงปู่ไหนมา ฮะ
ฮัลโหล
ขึ้นบ่ทันบ่
ขึ้นมาทัน
ขึ้นบ่ทันก็บ่เป็นได
จำบ่ได้แล้ว
เรียนแล้วล่ะบ่นี่ครับ
ครับผมเรียบร้อย
ตั้งกล้องเขามาเบิ่งใกล้ๆนะครับถ่ายเอาไส้ใกล้ๆนะครับ
นี่ครับ
นี่ใส่แล้วเราจะเป็นจังซี่นะครับ ปลาก็ที่เขามื้ออื่น สั่งกล้อง <laughs> ขึ้นมานะครับ มื้ออื่นเฮาก็สิมายามครับเดี๋ยวสิถ่ายเบิ่งอีกทีนะครับตอนเช้า เอาเซียนบอดนี่ยังสิฝาก ผู้ชมนะครับ
รักนะครับ รักมากๆกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้หน่อยเด้อ ขอบคุณครับ
ครับผม โอ้นี่ครับใส่แล้วฝนตกอีกแล้วครับมาหาปลามื้อใดก็ฝนตกมื้อนั้นมาหากบนี่ก็ฝนตกครับเปียก ท่านผู้ชมก็ ซอยกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ <laughs> ลงทุนขนาดได้นี่ครับซื้อใส่มาตั้ง 100นึง
นี่ซื้อใจ100เอา
นี่เชิญดีเจน้องวิวมานี่ครับ ใส่ลอง
ว่าเลยดิ
นี่ล่ะโอ้ย ฝนตกครับผม
ตกคักขนาด
โอ้มื้ออื่นนี่ส่งสิหมานเลยครับมื้ออื่น
ป่าสิไลโต้งเขาเอิ้น
ปลาคอใหญ่เซ็ตผมแท้มื้ออื่นนี่
ขี้หมู
บ่ได้ขี้โม้ได้ครับนี่ของแท้นะครับ
ถ้าเบิ่งรอดมื้ออื่นน่ะ
<laughs> มื้ออื่นรอเบิ่งรอด
หมานบ่ครับ
<laughs> งูแน่นอนเข้าไปได้ไสนะ
<laughs>
เป็นไงดีเจน้องวิวถึงบังคับมาบ่นี้ขึ้นหน้าบูดแท้
คือหน้าบูดให้ยิ้มดูคักอยู่บ่ครับมามื้อนี้
ตอนแรกว่าจะไปหาไอ้เบนครับ แต่ไอ้บาดบอกว่ากับไอ้เบนกับไอ้บวชมาใส่ไซกับถ่ายคลิปครับ ผมก็เลยสิ่งมาครับ
อ๋อบ่ได้ไปออกงานคอนเสิร์ตไสบ่เดี๋ยวนี้ดีเจวิวนี่บ่ได้ไปหยังบ่
บอครับ
ติด
โอเคจบครับ
<laughs> บ่ต้องมือสมอง
บ๊ายบาย มา ไป
ไปกลับบ้านเร็ว
โอ้สีซิ่งขนาดครับเด็กแว้นประจำหมู่บ้าน
ขาสิ่งประจำซอยอ่ะ
โอ้นี่เสือหมอบหมอบหมอบมีหมอบอีกมีหมอบอีก
ไม่ เย็ด มีหรอวะ
ดู ไอ้
ดีเจวิวดีเจวิวรถเป็นไรอ่ะ
พี่สตาร์ทไม่ติดนะ
อ้าวแล้วทำไมไม่ใช้เพื่อนยูล่ะเพราะว่าเพื่อนก็มาด้วย
มันขี้เกียจ
งั้นก็แล้วแต่นะกลับบ้านใครบ้านมันไปแล้ว